สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แม่ติ๋วก็ได้รับ พัสดุหนึ่งกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ มาลุ้นกันจ้า ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ค่ะ จากแม่สร้อยสลางนะคะ หลังจากที่แม่ติ๋วไปบ้านย่าแม็กมาแล้วแม่ติ๋วก็ขึ้นเครื่องไปบ้านไอ้แม่สร้อยสลางได้จ้ะแม่สร้อยสลางเล่าก็เลยฟ้าวจัดให้เลยค่ะ ย่านน้อยน่ะย่าแม็กเนาะค่ะเนาะเออโอ้แม่หยังน้อนี่น้อเมืองก่อนเด้อค่ะเด้อเออเพิ่งลงเครื่องมาเดี๋ยวนี้ค่ะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะจ้ะเดี๋ยวแม่ติ๋วจะไล่อยู่เทิงนี่ล่ะค่ะอืมปาดให้มึงเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็จะเอาเอากล้องกระดาษไว้เฮ็ดมือสองอยู่ค่ะ ก็เลยจะโอ้ส้มโอค่ะส้มโอส้มโอให้แห้งๆรวยๆเด้อจ้ะเด้อน้องหนูเทียนส้มโอห้าลูกจ้ะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณหนูเทียนขอบคุณพ่อลุงนะคะเด้อขอบคุณแม่หวานกินง่ายด้วยนะคะส้มโอห้าลูกเลยค่ะนี่นะคะลูกเป้งๆเลยป๊าดขึ้นเครื่องไปแป๊บนึงเมืองคลิปย่าแม็กจบเราไปเลยนะขึ้นเครื่องได้ยายติ๋วเห็นย่าแม็กกินส้มโอเป็นตาแซ่บขนาดเออเอิญเอิญมูไปกินน้ำปอกน้ำเลยจ้ะแต่ว่ายายติ๋วจะไม่ปอกนะคะเดี๋ยวจะไปติดลิขสิทธิ์ย่าแม็กค่ะยายติ๋วจะเก็บไว้ก่อนให้มันลืมต้นก่อนค่ะอุ้ยเห็นปะครับใหม่ๆสดๆเลยอืมอันนี้ขวดโลนละอืมนี่นะคะส้มโอห้าลูกยายติ๋วจะเอาไว้ในนี่เลยแต่ว่าจะเปิดกล้องไว้ยังซี่จ้าขอบคุณนะคะให้ถึงหลายๆใบเด้อหนูเทียนเด้ออันนี้แม่หวานหนูเทียนถูกหวยเนาะค่ะเนาะแม่หวานก็เลยบอกอ้าส่งส้มโอให้ป้าป้านานาเขากินหน่อยว่าสัตว์หนูเทียนจัดให้เลยค่ะหนูเทียนใจดีจ้าแม่หวานเสนอหนูเทียนสนองเลยค่ะย่าแม่กับยายติ๋วก็ได้คนละห้าลูกเลยค่ะก็เลยอิ่มแป้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าติ๋วจะหาของแซ่บๆส่งไปให้กินเด้อหนูเทียนเด้ออืมขอบคุณหลายๆลูกอืมส้มโอห้าลูกโอ้มาเด้อค่ะเด้อมาเอาไปกินซอยกันเด้อไผเขามาบ้านยายติ๋วก็ได้ให้ฟ้าวขึ้นเครื่องไปรุ่น <laughs> ยายหวานรออยู่จ้า <laughs> ไปบ้านแม่หวานกินง่ายนะคะ ไม่ใช่แม่หวานกินแซ่บนะจ้ะเด้อไปบ้านแม่หวานกินง่ายจ้ะ แม่หวานแล้วปลูกส้มโอไว้อยู่นครชัยศรีเยอะแยะเลยจ้า เอามาขอบคุณยายหวานหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะยายหวานที่ส่งส้มโอมาให้หนูค่ะ
เออขอบคุณพี่หนูเทียนด้วย
ขอบคุณค่ะพี่หนูเทียน
น้องพาวชอบกินค่ะส้มโอ
แม่ติ๋ว
ยายติ๋วกะ มาวิบแบบให้เมืองแค่นี้แหละจ้ะกะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะเออขอบคุณพ่อลุงขอบคุณหนูเทียน ขอบคุณแม่หวานให้เฮงรวยๆไม่เจ็บไม่จนให้มีอยู่มีกินได้แบ่งได้ปันกันไปยังซี่ล่ะพูดพูนกับปันพี่กับปันเนาะจ้ะเนาะเออ เดี๋ยวแม่ติ๋วจะหาแนวแซ่บๆส่งไปหาให้เด้อ เออจ้ะ แม่ติ๋วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาลุ้นมาเมืองมาแกะกล่องน้ำยายติ๋วเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ จากส้มโอห้าลูกจากแม่หวานกินง่ายนะคะฝากช่องบ้านสวนเลนเรดิโอ แม่หวานกินง่ายแม่ติ๋วนะจ๊ะด้วยนะคะสามช่องนี่แหละจ้าฝากน้ำแนวไว้ในอ้อมกอด เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ รุ่นสวไตตามระดับจ้า <laughs> YouTube สวจ้า ไม่เด่นไม่ดังไม่ปังขอให้มีหนังขายยาเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าเขามาและกะยาขามเด้อค่ะเด้อซอยเมืองกันจนจบค่ะ love love ทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย